ดีครับก่อนดิสวัสดีครับก่อนลูก นี่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแจ็คกู้ครับ ผมแจ็คกู้มารายงานตัวครับ ผมไม่ชอบมองกล้องครับ ผมเป็นคนหล่อครับ ผมเป็นคนหล่อหน้าตาดีในตระกูลนะครับ นู่นสิครับ งูหงดอกขนาดไหนครับ อ้าวไปก่อนนะครับผมไม่ชอบถ่ายรูปครับผมเบื่อป้า เบื่อจริงๆครับไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมชื่อโกโก้ครับอุ้ยมองเห็นไหมครับ มองเห็นหนูไหม สวัสดี มองเห็นหนูไหม ผมชื่อโกโก้ โกโก้โกโกวา ไม่ดื้อไม่ชนครับ ดูความเพื่อนเล่น ผมเป็นชื่อโกโก้ครับ โกโก้ ดูผมสิครับเท้าผมใส่ถุงมือด้วย คอผมก็มีปลอกคอด้วยครับ ท้องผมก็มีลายด้วยครับ เห็นไหมผมหล่อไหม เดี๋ยวผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหม หล่อไหมครับ หล่อมากครับโอ้โห โอ้โห สวัสดีครับผมคือคุโรบุตะครับ คุโรครับ ผมก็หน้าตาคล้ายๆกันกับโกโก้ครับ แต่ผมอกผมขาวน้อยกว่าครับ ผมจะมีเขาแพะเหมือนสัญญาสายันสัญญาอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ไม่ดื้อไม่ชนเหมือนกันครับโอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ที่ไปไหนครับ ที่ไปไหน ที่ไปไหนครับ ไปไหนโอ้ย ไปไหนไปไหน ไหนลูกพ่อดูหน้าก่อนที ให้พ่อดูหน้าก่อนไปไหนไปก่อนเดี๋ยว ผมดูหน้าไม่ดีเลยคุโร นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ คุโรก็จะไม่มีถุงเท้า ถุงเท้าสีขาวไม่มีเหมือนกับ โกโก้ครับ คุโรก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีเขาแพะอย่างเดียวครับ เห็นไหม บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เห็นผมไหมครับ โอ้เมื่อกี้กล้องไม่ชัดครับ อันนี้ชัดกว่าครับชัดกว่าไหม โอ้บ๊ายบายบ๊ายบายผมจะไปแล้วขี้เกียจถ่ายว่าคนไหน คนไหนคือจากกัวคนไหนคือจีจี้ ดู คนไหนคือจากกัวคนไหนคือจีจี้ดูก่อนดูก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง พ่อยังแยกไม่ออก โอ้ งงจัง งงจังเลย วู้ คนไหนเลยคนไหนจากัว คนไหนจีจี้คนไหนจากัวคนไหนจีจี้ มาดูดิ ไปไหนไปไหน เหยียบเลยมาเหม็นจัง อาบน้ำแล้วมั้งเนี่ย โอเค จากัวจีจี้ไปก่อนนะครับ